สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับผม กับพ้อกับวิถีบ่าวบ้านนอกครับผม กับทีมงานซอยตัวเองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันอีกแล้วครับ กับเมนูแซ่บๆเหมือนเดิม บ่แซ่บบ่ต้องไปหาหมอว่าซั่นเชฟว่า <laughs> นี่ครับ เมนู มาพ่อใหญ่มากินอ่อมม้ามสูตรเชฟครับ ผมก็ได้ม้ามมาครับผม ซอยเรียบร้อย กำลังเด็ดผัก โอ้โห ไฟมันแรงโพดตัวนี้ ไปบ้านงานหลายเนาะ
ว่าย่างบ่ตัวไผกันบ่ว่ามึงต้องขึ้นอยู่เพิ่นว่า คือวางนี่
นี่ที่ลวก ครับ ผมก็ไปเก็บผักคุณเลือดมา <coughs> คือพ้อเทื่อนึงได้อ่อมหนู ได้ย่างเข้าไปในครัวเนาะ ฟักใส่หม้อไว้อยู่ข้างนอก นอกบ้านเนาะ ว่าแต่ย่างเข้ามาหยัง เบิบเบิบอยู่ 3 บาท <laughs> เบิดแอดแลดเนาะ ครับ
โอ้ย เดี๋ยวสิไล่ก็ตกลง
มันเพ่งมันออกแล้ว แมงกะพรุนครับผม ก้อย ก้อยใส่พริกผงข้าวคั่ว นี่ครับ สูตรเชฟเริ่มแล้วครับ โอ้ เฮ็ดแบบสูตรเด่นบ่ครับนี่ ต้มน้ำซะก่อน จั่งเอาม้ามลงครับ ผักคุณเลือดพร้อมแล้วครับ โอ้ เอาขมๆหน่อยนะ บุตรี มันไม่ดี น้องพรอยู่เด้ แม่นดีก็ดี พ่อใหญ่ แม่ใหญ่พรแล้วอยู่นี่ <laughs> จักแต่ได้ดอยพุ่นเนาะ โอ้ย ครับ สูตรเชฟอ่อมม้าม ครับ ใส่สูตรขมอยู่บ่
โอ้
ใส่รวด มันยุบ ยุบรวด
มันใส่ขมใส่เค็มหนึ่งเวอร์มากเลย
เอาน้ำเพิ่นนะ ไง
ที่แรกกัน
ใส่เบิดรวด ยุบ
ลืมบอกมาเอางานใบเฮียบาง
โอ้โห จานเด่นครับ ใส่คุณเลือด เลือดครับผม อ่ะ โอ้ สูตรเชฟนี่ หอมห่วยๆเลย เอายังว่าเชฟใส่เป็นนางไอยังว่าให้เบาเลยโคนผ้าแดง <coughs> ขี่รถมอไซค์ผมนี่แป้นเนี่ย <laughs> แล้วก็กั้งคนโฮมพร้อมบ้าคือสิเท่เลยวะ ครับ
กำหนดมันเจ้าสั่นไปนอนอยู่เถียงนาผู้ บ่3 มื้อบ่ตื่น หาได้
มาบันจูบเอารถ รักเราแม่นบ่ได้เดี๋ยวเบิ่ง
ครับร้อยผม
ขึ้นมา
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
น้องว่าเป็นหอมไปเลย
เอา
บ่ อ่อมม้ามแล้วแม่
เราไม่
เขา
เดี๋ยวล่ะเอาลิ้นไหม
นี่บ่
เอาจกมา
โอ้ น้ำไปยังไปฮักไอ้บ่นอนเฮา
ลูกพี่มัน
ไปทำงานเบิด คนงานถ่าหลายคนเลย
แกมานั่งเฝ้าอยู่นี่แล้วมันตื่นเรามานั่งเฝ้ากันนี่
โอ้ยผมนอนพลิกไปพลิกมานี่เดี๋ยว
ยันหนีเฝ้า
ฮ้อน
ร้านบ้านกับเบนไม่ได้มาสร้างตัวนะ
เอาเป็นย่ามก็เป็นคักเลย
ยันหมูหิวเขาเว้ยหาแนวกินมากินตัว
แนวกินเดี๋ยว
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ กินเลย
ย้ำเลยกัน
ก้อยก้อย ครับ
โอ้แม่ว่าเป็นคนจิกนี่ใส่หัวมาอยู่นี่เห็นไหม
นี่ น้ำปลา
เรามาจากคืนเที่ยวแต่เราไม่เลย
กินเลยเขา แจ่ม
ครับ
ฝีมือครับเชฟ อ่อมม้าม เจ้าเพิ่นว่า บ่ใส่ใบเพบางมาใส่น้ำมือซื้อครับ มันใส่อะคัก
บ่ปลาเอาทีมาใส่จังหน่อยด้วยกัน เจ้ามาให้เลยตีขวด
อย่างครับได้การแล้ว
มันบ่แม่นบ่ใช่ มันก่อย
บ่ก่อยแล้วเนาะเจ้า
จุความนี่
โอ้ขาดตัวอาหาร เจ้าจุมาเนี่ยเพื่อน
เจ้าจุมา
อืม ก็ บอกเลย
บอกเลยบอกเลย เอาแบบนี้
ครับแจ่มครับ
เพิ่มปลาอ่ะ
นี่จับ เดี๋ยวมา
ใส่นนไหลใส่นน
<coughs> เจ๊ยัง
ต้นจาง
อืม
ดู ดู ลุงที่บ่นี่บ่
อืม
ถ้าว่าเป็นตาไม่แจ๊กผมไม่ใช่หอนไป
เล็กตัดผมมาเด้ เล็ก เรา
ตัดออก
ตัดผม
คันไข่
อ่างดีเลยเรามา
เย็นเป็นน้ำเลย
สุดยอด หอมเนาะ งานน้ำแข็งด้วยแล้วอย่าง
อดีตที่ย่ามมัน
อืม
เพราะว่าย่ามหนาวย่ามฝน
น้ำหนาวเลยขายก็เนาะ
เงื่อนแข็งกินไม่แล้ว
อืม
หอมขัวดีเลยว่ะ
อืม ซื้อตามร้านนี่ตัว ต้อง ร้านเคยซื้อไปก้อยประจำนะเลย มันโอเคอยู่บ่ขิวบ่ใหม่
ยำไม่ได้
ไม่บอกเรียกคู่มัน หัวไว้มันกินเป็นตาแซ่บดิมันกล้วยมันจังมา
ยำไม่ได้ข้าวเจ้าห้างไว้ดี
มันโตก็มีอะไรคืออะไรมัน
เอามาไม่ค่อยนั่นเลย
ก็ปล่อยอยู่แล้วมันไม่อยากไปหาตรงนี้
เออกินน้ำได้เร็วด้วย
ก็ซื้อมาออมอยู่ตรงนั้นมันอยู่ อาหารแช่แข็งเนี่ย
ห้องเย็น
อืม
น่าบ่เจอสองพัน
มันอิ่มน้ำหลายกว่า มันฮ้อน หรืออัน
ไปปิ้งน้ำมันตัวไปใส่ก็เป็นน้ำมันเบิดหรือน้ำ
นี่ละ
ปิ้งน้ำ
เราก็ได้ตัวน้ำแข็งบ่ยังบ่
ที่ก็ไม่เห็นตัว ที่ไม่ทำนี่แหละ
เพราะเราบ่น้ำมันน้ำน้ำมันเป็นน้ำถังอยากมาส่งเลย มาน้ำมันน้ำที่กินน้ำบ่ได้กิน
เขาบ่ได้มาส่งเนี่ยคนบ่อยู่
มัน บ้าบ่ ตั้งคือเลยอยู่บ้านนี้
เอาบ่เห็นเนาะ
อืม
ถังมันจะมองก็เป็นน้ำ
เอาอยู่เฮียนกับถังของเพิ่นบ่เห็นจักถัง
ไม่ว่าเดี๋ยวเป็นจังเจ้าก็ตั้งตัวอยู่นั่น แจกตายอยู่ที่
นอนเลยได้ป่ะ
อืม
มึงจะซ่อมไร
นี่แต่นอนเลยเลย
มามันหาได้แล้วบ่
หานอนนี่ เพาะเสียเนี่ย นอนแล้วนี่
กินได้แล้ว
แก้มโครูไง
มันอิ่มแต่บุกม่วงไป
อืม
เฮ้ยเขาบ่จิบหนึงเนาะ
อืม
ปลาบ่สองตัว
เออปลาก็ตัวนึงมันบ่ใช่
ซีมปั่นทุนก่อน
ว่าคือยังก็ เขาจะกินส้มก่อนกินข้าวนะ
ไม่ค่อยเรียนค่ายเขียวเบิดไม่วางเขียว
อืม
บอกวันกันว่าอยู่คนหนึ่งค่าย
อืม
อืม
โอ้บรรยากาศนี่ไว้ครับ สูตร ออมเซฟ
แต่ยังเรายัง ไปเรียนมันเล่านะ แล้วหลานเอาไปบ่เอาไปยังไง เราก็ดีเท่าตัว
ว้าวว่าเนี่ยมาเหมือนนอนลงถึงลงหัวลงลงถึงหัวหอนเนี่ย
ไม่เขาบ่ให้
นี่พยายามไม่ให้บางใบสองตัวอยู่เลย ใบสามพยายามไม่ให้
<laughs> ครับผักก็เลือดกินเลยครับผม สมุนไพรครับผม
พอคนมาหลายปีของเลยผมขอเลย
อืม โอ้มือเสียบใส่เห็ดนะกินแซ่บครับผม ออมมับในการ อืม ก้อย หมึก โอ้ย แมงกะพรุนกับได้การเลยครับ แซ่บๆอืม หอมข้าวคั่วจังซี่นะครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าพบพ้อกันใหม่กับคลิปใหม่ๆกับ แนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮาคือเก่าแหละครับผม ว่ากับ ให้เซฟเพิ่นซุมื้อเพิ่น <laughs> อันบ่แซ่บบ่ให้ <laughs> ไปหาหมอคือว่า เพิ่นบ่ไปแล้วครับผมเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บโอ้โอ้โอ้ <laughs> ยินดีมีแฮงครับสวัสดีครับ
6 เดือนที่จะไปไม่ได้ไปตรวจหมอนั่นเลย